สวัสดีจ้า สวัสดีแฟนคลับ แม่บัวนะจ๊ะ ชัย เดอะบัว JO2 Official ค่ะ มาพบมาพอกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะใกล้เข้ามาสู่มือแล้วเด้อค่ะเด้อใกล้วันเปิดกล้องคลายอ้อเข้ามาแล้วทุกวันนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้ำเด้อจ้าเด้อเป็นจังไดหมู่บ้านมีผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดบ่ค่ะอีหลาดอุ๋งอิ๋งกับแม่มิ่งเพิ่นไปพ้อกันพี่น้อง เพิ่นไปเจอกันเนาะเพิ่นไปไลฟ์ TikTok ให้แม่เฟิร์นเนาะกับพ่อโจ เกิดเฮฮากัน แบบยิ้มบ่ได้หุบเลยพี่น้อง ยิ้มบ่ได้หุบเลยแบบว่า เพิ่นสิมีลูกสิบสองคนว่าสั่นพ่อโจเพิ่นว่าเพิ่นสิมีลูกกับแม่มิ่งสิบสองคนว่าสั่นให้อีหลาตั้งชื่ออีหลาก็ตั้งชื่อผู้เดียวแม่บัวหัวว่าสั่นแม่มิ่งก็ไปตั้งอีกสิบเอ็ดคนแม่บัวก็จำบ่ได้ดอกผู้ใดอยากเบิ่งก็ไปหาเบิ่งใน TikTok เอาเด้อในคลิปสั้นพ่อโจ พ่อโจเฮฮาพาเสดิร์ดก็มี ผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดนั่นคันบ่ยิ้มคันบ่หัวน่ะไปพบแพทย์เด้อพี่น้องเด้อพบแพทย์ด่วนค่ะ แล้วก็มีเรื่องที่ประทับใจหรือ มีคนเคาะใจเคาะใจหนึ่งล้านสามแสนพนะพี่น้อง โอ้ย แตกค่ะแตก คนเคาะใจหนึ่งล้านสามแสนหลายคักพี่น้อง คนมักอีหลา ติดตามผลงานของอีหลาของกระเบิดตะกามีหยังกระขายจนหมดค่ะพี่น้อง แล้ววันนี้นางก็เมื่อคืนก็มาขึ้นคอนเสิร์ตที่ดอนเมืองอีกนะคะ แล้วมื้อนี้ตอนเช้ากับแปดโมงอ่ะแม่บัวเบิงไล่เบิงไล่พี่อุ้งเอพี่มอนอิง
เจ้าของ
นางกำลังจะไป
งามจั่งซี้บ่ฮึ
กำลังแต่งหน้าจะไปออกรายการหมอลำไอดอลนะคะพี่น้องมื้อนี้ผู้ใดว่างก็แวะกะเชียกะชมได้อีหลาออกเบิดมือละมื้อนี้เบิ่งอีหลาเบิดมือพี่น้อง
เพิ่นคือเฮ็ดคือจั่งมันง่ายแท้วะ ชุดวันนี้ก็
หมอลำไอดอล เข้มข้นเข้ามาเต็มที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดว่างก็เบิ่งไลฟ์สดผู้ใดบ่ว่างก็หาเบิ่งคลิปเนาะพี่น้องเนาะแม่บัวก็ดูทั้งวันแหละวันนี้ดูลูกสาวให้กำลังใจลูกสาวมาในชุดแดงแรงฤทธิ์นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ เห็นบอกพี่น้อง พี่หมอนเพิ่นก็น่ารักไปนั่งเฝ้าน้อง แต่งหน้านั่งเฝ้าน้องเด็กหญิงแต่งหน้าแม่บัวชอบที่พี่หมอนพูดเด็กหญิง พี่สาวเขาน่ารัก พี่สาวที่น่าฮักพี่น้อง ติดตามน้องตลอดแม่หน่อยก็ไว้อกไว้ใจเนาะวุฒิภาวะมีหน้าที่การงานรับผิดชอบดีกะนำพาสิ่งดีๆไปได้พาอีหลาไปในสิ่งดีๆสอนกัน บอกสอนกันในสิ่งที่ดีเฮาเป็นพ่อเป็นแม่เฮาก็เบาใจเฮาเป็นแม่หน่อยพ่อเอกเฮาก็เบาใจพ่อโจก็ไว้วางใจเนาะพี่น้องเนาะไปดูแลน้อง วันนี้ก็ไปเจอกับพ่อโจ พักผ่อนเต็มที่มื้อแลงก็อย่าลืมนะคะเด้อมื้อแลงนี้ที่พัทยาค่ะลานปลาลานป่าเกลือป่ะพัทยาห้ามไปพอกัน แต่แม่บัวสิไปวันที่สิบเอ็ด วันที่สิบเอ็ดจะไปดูเปิดกล้อง แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะไปถึงเวลาไหนเนาะ ผู้ใดว่างอยู่แถวนั้นใกล้ๆก็ไปกะแวะกะเวียนเด้อพี่น้องเด้อยังไงก็อย่าลืม เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าเลื่อนผ่านแม่บัวเด้อกดกระดิ่งติ้งติ้งกดติดตามให้แม่บัวแน่เด้อค่ะ ชัย เดอะบัว JO ทู Official ค่ะ คอยไหลคอยค้านไปน้ำเพลินนี่ล่ะค่ะ สวัสดีจ้า